มันเกือบฉันลงเนลาเหมือนเธอ ก็ใจเดินมาจนจะไม่เจอจุดหมายปลายเธอ อีกแฟนหนึ่งมาไปไม่เดินต่อไปยากเห็น ขนาดนั้น ทำใจตลอดชีวิตยังเชื่อในสิ่งที่คิดหรือไม่ว่ามัน ชุบ เพชร ขอทางสุดหัวใจ ให้มันต้องเดินตามหาความฝัน อกลงรุกรานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ต้องไป ให้ถึงให้ถึง ที่สุดก็มันจะไม่คุ้มแต่มันพอดีที่ยังโน้ได้ ทำว่าครั้งหนึ่งเพื่อเจ้าไปแต่คนเดียวเอานี้ดีกว่ามั้ง